สวัสดีทุกๆคนที่ได้รับชมอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ จี ที เอ
ไม่ได้
เดี๋ยว
ถามไม่ได้ถามไปแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเออได้เลยมาดิมานี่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 
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เออ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่าวิ่งดิ
ไป ก็ก็วันนี้เราอยู่กับเกมเมอร์โกนะฮะแล้วก็อีกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เอ้ย เฮ้ย
มันบิน
สุดสุดโกงสุดโกง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาเฮ้ยเริ่มแล้ว ถือปืนแล้วถือปืนแล้วยิง
อยู่ไหนวะ
อ่ะโอเคอยู่ไหนเราเล่นเนี่ยเราเล่นในเล่นเราเล่นอะไรครับไอ้ทีมนี้เราเล่นอะไรกัน
หลัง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  เราเล่นเป็นแกงแอคแท็กครับ
แก๊งแอคแท็ก
ครับโอ้ยิงครับยิงโอ้โหหลบ stealth stealth ยิงหัวยิง ยิงหัว ยิงมันยิงยิงยิง มันพันมันพัน วันนี้มันพันไปเลยยิงยิง
ผมไม่ใช้ปืนผมจะใช้ มือ
ตายแล้วตายแล้วจังหวะนี้ หมดแม็กเลย อือ
อุ้ยเดี๋ยว
อือหัวแตก ลงไปนอนลงไปนอนอือ ไส้แตกไปสิ cover ก่อน cover เพลงก่อนไม่หนึ่งไม่ใช่ละ
โก้ยอะไรวะเฮ้ย
อือหัวแตกแต่เออโดนยิง <laughs> นัดเดียวจอด
นัดเดียวจอด
ผมไม่บอกด้วยว่าว่าไซตามะต่อยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหตกมาอย่างนี้ โอ้สุดยอดบ้าแล้วเป็นไง
ไหนวะ
โอเวอร์แป๊บ
อีกคนอีกคนอีกคน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เปลี่ยนเป็นปืนที่มันไม่ดีก่อน ยิงยาก
แย่ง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 ใครได้ใครได้
อยู่ข้างบนนะฮะไม่เอา
ใช่เหรอ ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างล่างหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวล่วง ไหนวะ เฮ้ยนี่ไงซอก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 เอาเร็วเลยยิงยิงยิง
ซอกกรืบ
สัก
หรือซอกฟันกันแน่
สักฝันเลย
ซอกฟัน
ฟันหลุด
โอ้โห
ช็อตไปห้าครับผม
เออเอาเสร็จแล้วเหรออ้าว
โกดไปเท่าไหร่ห้า
อยู่เท่าไหร่กันเออ
ไม่ได้ดู
ห้าห้า headshot ห้า
ทำไมน้อยจัง
มันต้องแย่งกันยิง
โอเค
โอเค ตามนั้น
อืม
อืม
รู้สึกว่าที่นี่จะน้อย
ครับน้อยครับ
เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งที่โดยให้ใครสักคนตามหา เอาแล้วกัน
ไม่รู้ว่าไปไม่เป็นนะ
จำได้อยู่
ต้อง อ่าโอเค ตามนั้น
ตามนั้นครับตามนู้นได้ไหมครับ
ได้ฮะได้ได้หมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ต่อยแล้วนั่นน่ะได้หมดเลย
ตามนั้นตามนู้นตามนี้นะ
อ๋อตั้งแต่นี้แล้วนี่เอ้าผมนี่ให้นิ้วกลางเลยครับ
<laughs>
เอ้า
นิ้วกลางไปกิน
มอ ขนาดเอามอไซค์มาจอดตรงถังขยะยังยังมีคนปล้น เออเว้ย
กำเวรขึ้น เฮ้ยโกระวังเอ้ยเดี๋ยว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 
เช็คเช็คเช็คสภาพแวดล้อมก่อน
ภาพแวดล้อม
เดี๋ยวมีขโมยรถเหรอ
ใช่
ใช่
สองคันหายไปเลย โอเคไปครับลุยครับผม
เดี๋ยวชนให้ชนให้เออเอาไป เอาไปเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอา
มาขึ้นมามาขึ้นมาขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวบัก
เออแล้วมาขึ้น
ว้าเมื่อกี้ว้าจะโดน
เออไป
เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอม
เฮ้ยยิงมาดิยิงมาดิเอออะไร
เฮ้ยมันง่วงมันง่วง
เฮ้ย
อย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมัน
ยิงซ้ำไม่ได้แล้วมันต้องนี่
เออ
โอ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
หนีโก้หนีโก้
เฮ้ยเฮ้ย
หนีโก้หนีโก้
เฮ้ยรถเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เราไม่ผิดนะ
โถ่เอ้ยรถรถเอ๋ยรถ
เราแค่คนธรรมดา เราแค่คนก็อ๋อ
ล่วง
ตายนี่ไง
นี่มันกำตามทันชิปเป๊ะ โอเคเนี่ย
เกิดบนไหนเนี่ยข้างล่างหรือข้างบน
ไปก่อนเลย
อ๋อข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขโมยปล้นรถก่อนเดี๋ยวพี่พี่มาเลย เดี๋ยวตบ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตำรวจอยู่ข้างชิบหายละไปแล้ว ไปแล้ว
มันยังมันยังจะไปเอากับตำรวจนะณเวลานี้ อ่าอ่า
หนีแป๊บรอก่อย
แล้วก็ไอ เฮ้ยเจอรถของตัวเองละ
อ่ะ ไป
เดี๋ยวโทรเรียกรถดีกว่า
เฮ้
ง่ายกว่าเยอะ
ขึ้นรถสิจังหวะนี้รออะไร
จะไปก่อนก็ได้นะ หาก่อนก็ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปหาก่อน
ไปเตะขอบฟ้าก่อนครับ
แต่ขอบฟ้า
ใช่
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่ขอบหน้าเมื่อกี้แต่ขอบหน้านะ เริ่มคลิปก็เอาเลยเริ่มคลิปมันเอาเลย
ใช่ อันนั้นอันนั้นแหละเข้าหน้า
เรียกรถไม่ได้
อุ้ยกด กดแต่ที่ตำรวจหายเลย
เอาเป็นว่าใครเจอก่อนคนนั้นก็บอกเลยนะ
ได้ได้ได้ เฮิร์นไปหา โอเคไปเลย
เฮ้ยเจอแล้ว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 
ทางไหนทางไหน
เจอแล้วล่ะ
ขับมาเลยขับมาเลยตาตามมาตามมาตามมา
อยู่ทางไหนบนล่าง
ตามในแมปมาเลย
สงสารรถคาเมนไรเดอร์หน่อย
คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์เมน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 
เป็นเมน
โอ้เพลงนี้ทำให้ข้าบรรลุธรรม
รู้ทำ ข้าเกลียดท่าน
อืม
ข้าเกลียดท่านในป้ายเร็ว
ไม่เร็ว
ไอ้เลวไอ้ไม่ดี
ชั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบก่อนกูหลบก่อน
เดี๋ยวนะทางไหนเป็นทางไหนขับมั่วหมดแล้วเนี่ย
เราชนให้หมด
นั่นไงกูว่าแล้ว
รถใคร ใคร
ก่อน
อะไร ลงก่อน
เดี๋ยว
ฮัลโหล
อืม
ใจเย็นใจเย็นฮัลโหล
ยัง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  ยังยังเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันต่อยแล้ว
นี่
ก็มันจะเอาอะเฮ้ย
เด็กมันเอา
เด็กมันเอา
อืมเด็กมันเอาเด็กมันเอา อืมอืม ใครตายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
อี อีแหลกแหลก
เดี๋ยว
คิดว่าไม่โดน
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเกิดมันฟันอะ
เฮ้ย
เกือบตก
เกือบล่วง
<laughs>
เกือบล่วงเมื่อกี้เนี่ย เห็นเกือบล่วงเลย
เฮ้ยแม่งลงมาแล้วมันก็ไม่ตายว่ะเฮ้ยนึกว่านึกว่ามันจะตาย เออลงมาสูงหน่อยมันไม่ตายว่ะอ้าวแล้วอ้าวแล้วขึ้นไงวะทีนี้
เอ้า
<laughs> ชิบหายแล้ว สั่งฆ่าตัวตายวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยยิงดิเออเออเออโกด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  เฮ้ยโกดลงมาอย่างนี้ตายว่ะเฮ้ย
ใช่เราว่าอย่างนี้ตายแต่เรา
เฉยเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ลงอย่างเมื่อกี้ไม่ไม่ตาย
โกดยิงนี่โกดโกดโกดยิงนี่ยิงนี่
เดี๋ยวรอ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 เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนโบกมือโบกมือโบกมือ
นี่ โบกมือโบกมือโบกมือ
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
โบกมือโบกมือ
ส่งแขนโบกเลย
โบกมือโบกมือ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างต้องเคลื่อนอะต้องเคลื่อนอะต้องเคลื่อนอะเออยิงมา
โอ้โห ไม่เหลือ
โบกแล้วโบกโบก
ไปเจอ ไปเจอกันข้างบน ไหนวะเอาเฮ้ยจุด
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตรงที่ผมยืนอยู่
จุดหายวะ โอเคได้เดี๋ยวตามปล่อย
เอ้าตำรวจมาจับเฉยดิผิดไร ผิดไร เว้ย
ผิดที่ อาร์ พี จี ลูกเมื่อกี้ เรียบร้อยเลยบินนะ
ไม่น่า
อย่าไม่เกี่ยวผมไม่ได้ยิง
บอกเลยว่าณเวลานี้
ยิง เขายิงกันใหญ่เลยอะ อย่ายึดรถผมนะยึดรถทีนี่ผมปาระเบิดเลยนะ
ถล่มแม่งลงทั้งโรงพักเลย
อย่าอย่ายิง no ไม่ไม่ยึดแน่เลย
ตาย
อย่ายิบอย่ายิบรถนะต่อยเลยเอาดีต่อยดีว่าหมัดเดียวหมัดเดียวจอดหมัดเดียวจอดไม่รู้ข้าคือใคร
โกโค้ตายก่อนแล้วนะเวลานี้
เอ้ย
เอาแก๊งแอทแทกแล้ว
เอาเฮ้ย
เอ้า ชิปเออ
เร็วเร็วเร็วโค้เข้ามาเลยเร็วเร็ว
เก็บมาแล้วตื่นแล้วแล้วมา
อย่าเพิ่งยิงหมดเก็บไว้คืนก่อนใจเย็น
นั่นไงรถโดนขโมยเรียบร้อยโดนตำรวจขโมย จบเลย
เดี๋ยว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 
ว่าแล้วมันต้องเอาไปแล้ว
ไปโค้ดเข้ามาเลยในแก๊งแท็กเอ้ยเดี๋ยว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  ใครยิงวะ
นะก็อยู่ เอาเลยลุยเลย
ไป
เร็วโจ้
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
headshot
อ้าวตาย
นี่ไงได้
ตูม
เซลเซลเซล โน
อุ้ยยิงผิดคน
อ้าวเฮ้ยไม่ขึ้นแก๊งแท็กมันขึ้นดาวแทนวะเฮ้ยมันขึ้นดาวแทน
อ้าว
<laughs>
มันขึ้นดาวแทนว่ะ
<laughs>
ดังนั้นเลย
อ้าว
What the fuck
ชิบหายนี่กูเข้ามาทำไม
อ้าว
แม่งเป็นดาวแทนนะโอ้โหเยี่ยมเลย ทำไมทำไมตำรวจไม่เห็นค่าของกูบ้าง
เยี่ยมแล้ว
วับไปละ
ไปด้วย ติดดาวไปด้วยกัน
ไปดีกว่าเว้ย
กูลงแล้ว
โลกนี้อยู่ไม่ได้
อ้าวเรียบร้อยโกมันเอาอ่ะเฮ้ย
เด็กมันเอาเด็กมันเอา
สรุปว่าแก๊งอ่ะไม่ได้เปรี้ยวหรอกโก้แต่เปรี้ยวงาน
เออ
ไปแล้ว
ตุ้ม ตุ้ม โอ้ยตายตายตายก่อนแล้วตาย
เออ เวลาตาย ยิงยิงได้นัดหนึ่งฮะ คือผมไม่ได้
รถรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีอะไรแก้นะ
สงครามแล้วนะ
เออ
เอ้า
เรียบร้อย โก
มีรถเอาใหญ่มีรถเอาใหญ่
โกมันเปรี้ยวไงโกมันเปรี้ยว
เหรอให้ขับไปอีกที
แก๊งอะแก๊งอะไม่ได้เปรี้ยวหรอกโกมันเปรี้ยว เดี๋ยวก็ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ เออเออโกเอาไงโกโก
ตาย
โอ้
บอกแล้วอย่าเปรี้ยวผม
อ้าวเฮ้ยทำไมทำ ทำไม
<laughs> ตีลังการอดด้วย
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว
เอ้ยโอ้โห มันเอาอ่ะเฮ้ย งานนี้แก๊งแม่แอคแท็กฮะโอ้โหเฟนแอคแท็กแทน
โอ้
เฮ้ยมันเอาอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันเอาเด็กมันเอาอ่ะ
เดี๋ยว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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เอ้ยเดี๋ยว
เด็กมันเอาเด็กมันเอาเอาเด็กเอา
ทำไมแม่นจังวะเฮ้ย
ตำรวจยิง
เด็กมันเอาเด็กมันเอา
เออเด็กมันเอาเด็กมันเอาเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบ่นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอ้ย
รถเวรเนี่ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยไม่มีแก๊งข้างหลังเฉยเลยวะเฮ้ย พอ พอกูไม่ได้อยากได้แก๊งไอ้แข่งแม่งมาตึมเลยวะ
โอ้ยสิบล้อชน
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยเฮ้ยนี่มันหลังโจรมั้งเหรอเฮ้ย
แก๊งเอสกิโม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแล้ว
เด็กมันเอาเด็กมันเอา
เฮ้ยนี่มันจะปาไปพันหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่เรายิงๆกันเนี่ย
ปาไปพันเลยเหรอ
อยู่ไหนวะเฮ้ย เขาหนีกันหมดแล้วนะเวลาเนี้ย
ผมน่ะพาคุ้มครอง
เฮ้ยแก๊งแม่งเต็มเลยเฮ้ย
แม่งยิง
ตุ๋ยอ่ะ พาดีมาพาร์ทเกียร์แล้วล่ะบอกเลย ไม่มี mission ไม่มีเกม
หลุดโลกนะ
ไม่มีแล้วโกงแก๊งไม่มีแล้ว เออเรียบร้อย
หลับ
เสียชีวิต ตำรวจยิงจังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวดิเฮ้ยรถมายังไงวะเฮ้ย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  เอ้ยผม แปดสี่แล้วอะ
เรามาถามซ้ำนะ
ประวัติ
เฮ้ยโดดหลบทัน
ทำรอย
เฮ้ยก้นหัวแดงแล้วเฮ้ย
หยุดหยุดหยุดตรงนั้นเอือก
ตาย เก็บปืนดีกว่ากู
ผมไม่อยากมีสงครามนะผม
ตาย
อยู่สงบ
เหรอ
โอ้โหดูรถที่ขับ อนาถแท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดสองดาวได้ไงวะเฮ้ย
ไม่รอเราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่มีลูก เมื่อกี้ก็กดยิงไปกึกกึกอ้าว
ปืนไม่มีลูก
ยิงหายลั่น
โชคดีนะมีอยู่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห
ผมมีกันหมด
เล่นทีมเปิดว่า
มันมันกำลังจะขึ้นรถเลยเห็นจะจะ โหมันยิงบนหลังคาเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง ทำฮอล่วงได้ เออ โอ้โห ตำรวจ ไปฝึกเรียนลูกซอง sniper มาจากที่ไหนอะ เถื่อน เถื่อนมาก อุ้ย
อ้าวเดี๋ยวมันฆ่าตัวเองเหรอหรือว่าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดีกว่า
โอเค งานสำหรับ part นี้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ
ได้ฮะ
ได้สาระพอละนะอี
เออ
โอ้
ยิงหอล่วง
ไปเอาไว้เจอ
ได้สาระอีกทีเดียวนะ
อ่าฮะเอาไว้เจอกัน part หน้าฮะ
ครับผมนะ
ครับผม
เออสำหรับ
สวัสดีครับ
part นี้ไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ต่อยกันเลยเนี่ย
เจอกันใหม่หน้าว่าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะ